กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับ
วิชาคงกระพันนี้นะฮะเป็นวิชาที่ใช้เสกกับของกินเรียกว่าอาพัทนะเช่นอาพัทเหล้าอาพัทหมาก ซึ่งกินแล้วจะมีเอ่อวิชาคงทน บางทีก็ใช้เสกกับฝุ่นปูนหรือว่าน้ำมันหอมมาทาร่างกายเพื่อทำให้คงกระพันแต่วิชาเมื่อเสกกับสิ่งเหล่านี้จะอยู่ได้ไม่นาน ไม่เหมือนกับการเสกที่แบบเรียกว่าเอ่อเรียกเข้าตัวเขาอย่างนี้เสกแบบเรียกเข้าตัวนะเช่นการเรียกน้ำมนต์หรือว่าประกายเหล็กเข้าร่าง
อืม ครับ
ว่ากันว่าความเชื่อในวิชาที่เรียกว่าประกายเหล็กเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งดังเหล็ก
อื้อฮือ
แม้นร่างกายเอ่อถูกฟันด้วยขวานก็เหมือนฟันกระทบโดนเหล็กนะยังไงอย่างนั้นเลย โดยวิชาคงกระพันแบบเรียกเข้าตัวเนี่ยจะคงอยู่กับร่างกายตลอดไปนะครับอีกครั้งยังมีการทำเครื่องรางของขลังเพื่อคุ้มตัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดประเจียดเอ่อพิษสมรมงคล เสื้อยัน แหวนพิรอด ลูกประคำลูกสะกด ซึ่งล้วนเป็นเครื่องของเอ่อเรื่องเรื่องรางของขลังที่เป็นสิ่งเสริมวิชาให้คงกระพันเพิ่มขึ้นนั่นเอง
อืม ผมเคยเห็นในหนังนะ ที่อันเนี้ยอาพัทเหล้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อือฮึ
ที่อันเนี้ยคือจะใช้ได้แค่เป็นบางครั้งบางคราวก็คือเวลาจะใช้ถึงจะทำพรุ่งนี้
อืม
แต่ถ้าที่บอกเอาเข้าตัวเลยคือมันจะอยู่ตลอด ผมนึกออกแล้ว น่าจะเป็นเหมือนเคยเห็นในหนังไหมที่เขากินเหล้าแล้วเหมือนท่องวิชาแล้วพ่น
อ๋ออืมอืม
พ่นใส่ตัวพ่นใส่แขนใส่ตัวแล้วอาจจะก็คือเหมือนออกศึกครั้งนี้ก็ใช้ทีหนึ่งน่าจะประมาณนั้นนะเพราะอันนี้เห็นจากในพวกภาพยนตร์มานะฮะ
อืมอืม อ๋อ อ่าอ่า อืมอืม พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ